เริ่มต้นก็เจ็บที่ด้านขวาก่อนนะคะ รู้สึกเจ็บมากเดินไม่ได้ เกิดเป็นถุงน้ำอักเสบค่ะ ไปพบหมอค่ะ มันเป็นก้อนขึ้นมาข้อพับค่ะ
ครับ
ตกใจมากนึกว่าเป็นเนื้องอกหรือว่าอะไรสักอย่าง คือตอนนั้นอาการเป็นคือเดินไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
อาการ เกิดจากอะไรน้ำอะไรที่ในหัวเข่า
น้ำในหัวเข่า
ใช่ค่ะ
อือฮะ
ไปบวมที่ด้านหลังหมอบอกว่าเดี๋ยวกินยาแก้อักเสบแก้อะไรก็หาย
อืมอืม
เดี๋ยวมันจะยุบลงเอง ตอนนี้เป็นสองข้างแล้วนะคะ ข้างนี้ก็เริ่มมีอาการแล้วค่ะเจ็บมากแล้ว
อื ม
เขาก็เอาไอ้ผลเอ็กซเรย์ออกมาให้ดูคือ กระดูกมันโก่งแล้วนะ อย่างเงี้ยคุณต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
อืมอืม ก็300,000กว่า
แล้วในการผ่าตัดนี่ไม่ใช่ว่าผ่าปุ๊บอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะเดินได้ไม่ใช่หมอเขาอธิบายให้ละเอียดต้องมานั่งรักษาต้องมาหัดเดินอยู่อีกเป็น1
อ่าฮะไม่ได้
ปี
อืม
ก็มารู้จักว่ามีหมอฉีดยาแล้วหาย ไปเลยค่ะฉีดเข้าเจ็บตรงไหนทิ่มเข้าตรงนั้นโอเค 2-3 วันคือว่าดีขึ้น คือเดินไปเดินมาได้
เขาฉีดอะไรเขาบอกไหม
ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ทานเยอะไม่ได้อะไรแต่ว่าเริ่มอ้วนขึ้น
เออ
<laughs> ตัวอ้วนขึ้นค่ะเนี่ยน้ำหนักขึ้นตอนเนี้ย
ครับ
จาก70ตอนนี้85ค่ะ
จากไอฉีดนี่เหรอ
ค่ะ เริ่ม
คือถ้างั้นต้องถามอาจารย์ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ
ก็คงเป็นที่คุณอุดมพรบอกคือสเตียรอยด์แล้วก็ฤทธิ์ข้างเคียงที่ตามมาก็คืออ้วน คือจะทำให้ไขมันพอกลำตัวนี่เป็นฤทธิ์ข้างเคียงของสเตียรอยด์นะฮะ
อ๋อ
ขึ้นต้นก็หมอคงจะจ่ายยาประเภทต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ก่อน
ครับ
พอไม่ได้ผลหมอก็อาจจะให้กินสเตียรอยด์
อืม
นะฮะ กินไม่ได้ผลต่อมาก็คือฉีดซึ่งการอ้วนจากสเตียรอยด์นี่มันจะลดได้ช้ามากๆนะคะ
ฉีด อืมเอาละครับแล้วมารู้จักกับบิมได้ยังไงฮะ
ลูกสาวนี่ค่ะเขาเห็นแม่บอกว่าแม่เป็นอย่างนี้นะเขาเอาซีดีไปเปิดให้ดู ผู้หญิงที่เป็นคนต่างชาตินะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ใช้แคปซูลตัวนี้ของบีมนี่เขารู้สึกว่าดีหลังจากที่เขาเดินไม่ได้เลยแต่ตอนนี้เขาเดินได้เขาสบายนะมันก็น่าลองเหมือนกันแรกๆก็ใช้วันละแคปซูลเช้าเย็นสังเกตดูตัวเองไม่ค่อยปวดเท่าไหร่ใช้บีมดูแล้วรู้สึกว่าคือหัวเข่านี่ดีขึ้น หลังจากที่ขึ้นลงบันไดไม่ได้นอนอยู่บนชั้น2นะคะ
แล้วระบบปลายประสาทดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นค่ะมือจากที่เคยใช้งานไม่ได้ ตักข้าวกินไม่ได้แปรงฟันไม่ได้นอนกลางคืนนี่ปวดมาก
ครับ
ชา
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ดีขึ้นค่ะรู้สึก แต่ก่อนนี่เหมือนกับว่าโอ้โหเหมือนเอาอะไรดันไว้อย่างเงี้ยคือข้างนี้จะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะเริ่มเลยที่เป็น
อ๋อ ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเพราะว่ากลัวจะผิดพลาด
ครับ อ่ะ
จับปากกาเขียนหนังสือไม่ได้
ตอนนี้เขียนได้แล้ว
ตอนนี้เขียนได้ทำอะไรได้ทุกอย่างค่ะ
สาเหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
ข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุ
ครับ
พออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไป
อืม
นอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นเช่น ได้รับอุบัติเหตุ
อ่า
ใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬาหรือคนที่อยู่ท่าเดียวนานๆเพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อนนะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ ข้อเข่า
ครับ
ชาวนาชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยๆก็ข้อกระดูกสันหลัง
อาจจะเป็นข้อกระดูกสันหลัง ก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม
ค่ะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆมันก็มักจะมีการอักเสบตามมาพออักเสบขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มปวด
ครับ ก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดง
ร้อนแดงอันนั้นอักเสบฮะ
ร้อน จะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ ก็ถ้าอักเสบอยู่นานๆมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะถ้าบางลงเรื่อยๆต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละ
อืม
อย่างนิ้วมือก็จะงอยากหรืองอแล้วก็ยืดยาก
ครับ
ข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะฮะมันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดิน
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย
อืม
อันนี้จะบางคนนี่จะเกิดการพิการเร็วมากเลย
ครับ
อาจจะปี2ปีก็ต้องไปนั่งรถเข็น
อันนี้เป็นโรค
นี่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ
ถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบ
อืม
ส่วนที่มันเสื่อมเขาก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะ
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก
ไม่ให้มันลุกลามไปอีกหรือพยายามเพิ่ม ให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น
อืม
นะฮะ
คืองานวิจัยของคณะนักวิจัยของเรา เราก็ใช้สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
ครับ
ก็ทำให้เม็ดเลือดขาว TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ซึ่งคือเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยร่วมการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
อืม ครับ
แล้วผู้บริโภคจึงจะจัดการกับปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง ทีนี้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป ก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายมวลกระดูกตามข้อนะครับ
ครับ
สูตรของคณะนักวิจัยของเราเนี่ยก็จะไปลดการหลั่งสารทั้ง 3 อย่างชัดเจนนะ
อืม
ซึ่งเป็นผลการทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับถ้าเราให้ผู้อาสาสมัครใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุมนะครับ
ครับ
สารเจ้าปัญหา 3 ตัววัดแล้วระดับควรจะเป็นมาตรฐานอย่างนี้ แต่ถ้าหากใช้แคปซูลที่เราผลิตขึ้นมานะครับ ถ้าหากไม่ได้ทำอะไรเลย สารเจ้าปัญหาทั้ง 3 ตัวมันควรจะระดับเดียวกัน
อืม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวัดวันที่ 15 คนที่ใช้งานวิจัยแอปโก้ลดตัวแรกลงเหลือ 7% ตัวที่ 2 เหลือ 65% และตัวที่ 3 เหลือ 50%ด้วยสาเหตุนี้อาการจึง
อักเสบ
ดีขึ้นนะครับ
อืม
ด้วยภูมิคุ้มกันที่เราปรับลดลงมานะครับ อาการที่เราลดลงมาเนี่ย ก็ทำให้อาการอักเสบและการทำลายกระดูกตามข้อลดลงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งงานวิจัยก็มีการยืนยันดังที่ปรากฏกันทั่วโลกว่าสามารถทำเช่นนั้นได้ และสารที่เราสกัดแล้วใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยก็เป็นสารที่สกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกนะครับ
อืม
ซึ่งต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนกระดูกผิวข้อที่อาจารย์พูดถึงนะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆกับฟองน้ำในข้อต่างๆนะฮะไม่ให้มาเสียดสีกันแล้วถ้าหากกระดูกผิวข้อมันหายไปเราก็เจ็บนะครับเพราะคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและนอกจากนี้ SLE ผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษนะครับพาร์กินสันแผลในปากตับแข็ง
อืม ครับ
หอบหืดอาการเหล่านี้มีต้นเหตุเช่นเดียวกันกับอาการ
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเสื่อมก็จะดีขึ้นเรามีตัวอย่างนะครับคุณวิภาเกษระก็มี ปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วก็เป็นอยู่ถึง4 ปีนะครับ ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้างปวดบวมและร้อนขาข้างในขานะครับ ต้องเจาะถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ด
อืม
ออก2 ครั้งนะที่ข้อเข่า
ครับ
เข่าจะบวมขึ้นเรื่อยๆทั้งวัน พอได้พักตอนเช้าก็จะยุบ แล้วก็จะบวมใหม่นะครับ นั่งก็ปวดนอนก็ปวด นั่งที่ราบไม่ได้นะครับ ต้องใช้มือช่วยยกขาในเวลาขึ้นลงจากรถนะครับ เธอก็เริ่มใช้ งานวิจัยของแอปโก้ ไม่นานครับก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นปวดและบวมน้อยลงนะครับไม่มีอาการปวดบวม ถุงน้ำที่เข่าหายไปก็ก้าวขึ้นรถลงรถได้ปัจจุบันไม่มีอาการปวดแล้วเข่าก็ไม่ปวดนั่งไขว่ห้างได้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ
เห็นก็บอกว่าไปช็อปทีหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงโดยลูกสาวนี่บอกว่าแม่หนูไปไม่ไหวแล้ว
กระเป๋าตังค์มันแฟบ
<laughs> ครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ
ครับ
เราก็ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่เยอะเกินไปให้น้อยลงแล้วคุณภาพชีวิตก็กลับไปสู่ภูมิสมดุลอีกครั้งหนึ่งอาจารย์สมจิตเกษรบวงครับผู้มีปัญหาข้อเสื่อมและรองช้ำนะครับ เมื่อมีนาคมปี 57 หัวเข่าขวาบวมแล้วก็รู้สึกตึงและปวดนะฮะ คุกเข่านั่งพับเพียบหรือนั่งงอขาไม่ได้นะฮะ แล้ว ยืนทำกับข้าวได้เพียง10 นาทีก็จะตึงแล้วก็ปวดหัวเข่านะครับอาการเหล่านี้เธอมาเล่าให้เราฟังเองนะครับ ขึ้นลงบันไดก็ต้องจับราวเพื่อพยุงตัวนะครับต่อมาเป็นรองช้ำ เจ็บที่ต้นเท้าซ้าย จนต้องเดินเขย่งตลอดเวลานะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานวิจัยของแอปโก้ ช่วงสั้นๆเท่านั้นหัวเข่าก็รู้สึกดีขึ้นตึงปวดน้อยลงแล้วก็ไม่บวมเริ่มนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิและคุกเข่าได้พอสมควร เข้าวัดทำบุญได้ นั่งงอขาได้ตามปกติรองช้ำดีขึ้นไม่ต้องเดินเขย่งแล้วนะครับปัจจุบันอาจารย์สมจิตก็ไปเดินอย่าง smart ได้อีกครั้งหนึ่งนะไม่เจ็บรองช้ำเวลายืนทำกับข้าวก็สามารถเดินได้แล้วก็นั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมง
ครับ อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแหมนั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมงน่าอิจฉานะครับ
เออ
ครับ
อันนี้เป็นกรณีของคนที่มีพฤติกรรม เดิมๆในท่าเดิมๆเพราะอาจารย์เป็นคุณครู
ใช่ครับ
ต้องเดินขึ้นลงบันไดวันละหลายรอบนะฮะซึ่ง
ครับ
มันอาจจะเกินกว่ากำลังที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับอาจารย์ไพครับ
ครับ คุณสมจิตนะฮะคุณสมจิตจันทกูลอายุเธอ25ถึง100นะครับ
เออ75 ปีนะครับ
ก็มีปัญหาข้อเสื่อมนะครับ2 ปีก่อนปวดหัวเข่าปวดมาก
อืม
นะฮะนั่งเฉยๆก็ปวดนะครับเวลายืนสักพักถึงจะเดินต่อไปได้นะครับ
ครับ
เวลานอนถ้าพลิกแล้วก็จะปวดเข่าจนตื่นงอขาไม่ได้
อ่า
นั่งพื้นขัดสมาธิไม่ได้ยกขาขึ้นไม่ได้ขึ้นลงบันไดต้องอาศัยการก้าวชิดก้าวชิดจับราวช่วยพยุงขึ้นลงบันไดนะครับก็เดินทางต้องนั่งรถเข็นผลการตรวจของแพทย์ก็พบว่าเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วครับ
ครับ อืมเพราะ75 แล้วนะฮะ
ครับ หลังจากนั้นคุณสมจิตก็เลยใช้งานวิจัยของแอปโก้ใช้อยู่ไม่นานครับหัวเข่าก็ดีขึ้นเดินแล้วไม่ปวดเดินไปตลาดได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงบันไดสบายขึ้นขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับนั่งพื้นนั่งขัดสมาธิได้
อืม
ปัจจุบันหัวเข่าดีขึ้นเกือบเป็นปกติแต่ยังรู้สึกดังอยู่บ้างนะคือกึบกับกึบกับอยู่บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ปวดแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเดินได้ทั่วทั้งห้าง
อืม อืมอืม อ๋อ
นะ ก็สาเหตุก็เนื่องจากว่าระดับภูมิคุ้มกันของเขาสมดุลนั่นเอง
อืม
อะไรที่หลั่งมากเกินไปก็ลดการหลั่งลงมานะครับนี่ไม่ใช่ยาเราไม่ได้บอกว่ารักษานะครับ
ครับ
เราเป็นเพียงแต่ใช้อาหารเข้าไปให้เธอได้ใช้แล้วก็ปรับภูมิคุ้มกันของเธอให้สมดุล
ก็คือกินอาหารเป็นยา
อะ ไรที่หลั่งเยอะไปก็กลับลงสู่สภาพปกติแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับบุคคลที่เคยใช้งานวิจัยของแอปโก้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะฮะเยอะแยะเลยครับมากมายผมว่าจนถึงปัจจุบันนี้อาจจะเป็นหมื่น
อืม ครับ
นะอาจจะมากกว่านะครับ
อืม
เพราะเวลาที่เราระดมพลคนเคยเป่าขวดมากันเยอะแยะ
ปวดเข่าครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทองและศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราด้วยครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร